สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel บัคคาเกมมิ่งขอบตาดำนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับสำนักดาบถัง จะเป็นคลิปวิธี combo วิธีเล่นเหรอครับแล้วก็วิธีทำเฟสของดาบถังด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้มีจดหมายนะ แต่ผมเดาว่าน่าจะถ้าเข้ามาช่วงนี้จะมีจดหมาย ได้สำนักดาบถังแล้วก็ ดาบใหญ่ใหม่หรือดาบดาว ดาบฟันม้าแหละผมเรียกดาบฟันม้าด้วย แล้วก็ปราณทองกับปราณม่วงนะครับจะเป็นปราณ สองอันนี้ แต่ทีเนี้ยถ้าจะทำเฟส ได้ไหมได้ ซึ่งดาบถังทำง่าย แต่ดาบอันนี้ผมเสียดายตรงที่ว่าผมเพิ่มคนรับมาแล้ว แล้วก็มันไม่มีเฟส เฟสมันไม่มีครับผมลองหาดูละ เฟสมันหายไปเลย ก็เลยยังไม่สามารถเรียนได้ อ๋ออาจจะตัวที่สามอ่ะอาจจะลองดู เพราะมันยังตัวนั้นยังแต่ตัวนั้นต้องทำเฟสหน่อยหนึ่ง แล้วก็โลกที่จะเรียนดาบ ถังได้สำหรับคนไม่มีจดหมายต้องเป็นโลกที่ยังไม่พังทลายนะครับ นี่ต้อง โดนพังอ๋อไม่พังไม่พังไม่พัง นี่ไม่มีบอสสิงโตไม่มีอะไรนะครับ ยังเป็นโลกอดีตโลกที่ว่ายังสวยสีสวยอยู่โลก ผมเรียกว่าโลกอันนี้แล้วกันโลกความฝันอะ เพราะของจริงน่าจะพังไปแล้วอะ ผมขอเรียกแบบนั้นแล้วกันนะครับ ก็คือ พอคุณ มาที่นี้ใช่ไหม ถ้าคนเข้ามาใหม่ๆน่าจะทำเรียนได้เลย เข้ามาปุ๊บตรงนี้ มาวิ่งมานี่เลยครับตรงนี้เลย จะมีเฟสหมวกอยู่ เข้ามาคุยกับคนนี้ ปุ๊บ ขอเร่งนะครับ เขาอยากจะคุยกับผู้หญิงคนนี้เราเข้าไปคุยเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เรา <laughs> ไปพาตัวมา ปุ๊บ skill ที่จำเป็น คือ skill โยน skill โยนหมีที่ทุกคนได้มาตั้งแต่เริ่ม จับโยนไปเลย ไปตรงโน้นไป ลงมาลงมาโอเค <laughs> ทำไมมันยืนตรงนั้นล่ะ <laughs> โยนผิดที่ บอกถ้าโยนแถวนี้มันจะยืนตรงเขาจะมายืนตรงข้างหน้า <laughs> โอ้หาจัดแล้วก็เข้าไปคุยกับคนนี้ปุ๊บ พอคุยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเลย ไม่ใช่ว่าปักนี่ ได้มาแล้วนะครับไม่ได้ปานทองด้วยนี่หว่า นี่ดาบถังปานทอง โอเคงั้นแสดงว่าได้ปานทองด้วย ทีนี้แต่ ของง้าวไม่รู้น่าจะได้เป็นอันนี้แหละ ผมน่าจะได้เป็นสองอันเนี้ยสักอันหนึ่ง น่าจะอันนี้มากกว่าเพราะอันสองอันนี้มันได้จากอันนี้ ใกล้ๆกันนี้ครับตีป้อมตรงนี้ครับ ถล่มขึ้นไปเรื่อยๆ18ตัวฟันให้ครบ แล้วข้างบนยอดจะมี ที่เรียนคัมภีร์ จะมี คัมภีร์3อันเป็นคัมภีร์ทำให้กำลังภายในแตกซ่าน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาเป็นกำลังภายในระเบิดออกมา ผมลืมคำศัพท์จอมยุทธเฉยเลยขอโทษด้วย แล้วก็อีก3อัน จะเป็นบัฟแล้วก็คัมภีร์2อัน ก็ถ้าติด เรียนๆไปเถอะครับเพราะก็ถ้าเรากำลังภายใน ถ้าแทรกขึ้นมาก็ไปแค่ไปรักษาโรคออนไลน์ให้เพื่อให้คนเล่นแล้วให้ผู้เล่นรักษา โอ้ผมไปคนยังเยอะอยู่เลย กองเต็มหน้าโรงหมอเลยอะ แล้วคนป่วยก็เยอะเหมือนกัน เยอะทั้งหมอทั้งคนป่วยเกมนี้ โอเค ทีนี้ มาดู skill ก่อน skill ของดาบถังพื้นฐานเลยจะเป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ลำ แบบนี้ใช่ไหมครับ ส่วน skill แต่ skill Q จะมีเปลี่ยนไปนิดนึงถ้าเรากด skill T ปึ๊บ skill Q จะเปลี่ยนเป็นท่าแทงหลัง ปึ๊บ ซึ่งเอาจริงไม่ค่อยรู้ความต่างผมรู้สึกว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ damage พอๆกันเลย เท่ากันด้วย เอาจริงน่าจะมีอธิบายแล้วแต่ ไม่ตรงนี้ผมไม่ได้ผมแปลไปแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ทีนี้
寒芒过境。
ปึ๊บ จะไม่มีอะไรใช่ไหมของง้าว skill Q กด2ทีทีแรกวิ่งทีที่2หมุน skill ชาร์จฟันได้เหมือนอันเก่า แต่ถ้าจะเปลี่ยนแล้วก็ชาร์จไวขึ้น ทีนี้ถ้าคุณกด skill buff
天君何在？
skill Q จะมี stand ออกมาช่วยฟัน ก็คือคล้ายๆของลูกน้องในพลตรงเนี้ย บอสตรงเนี้ย แล้ว skill ชาร์จเหมือนกันออกมา ทีนี้ดาบถัง ถ้า
长岭飞风
skill เนี้ย ปุ๊บฟันอ่ะจะมี stand ออกมาเหมือนกัน แต่ต้องอัพ หนังสือก็อัพปราณก่อน ถ้าคุณไม่อัพปราณมันจะ
岁月
ไม่มี stand จะเป็นการฟันเฉยๆแล้วก็ คุณจะคลิกซ้าย เนี่ย มันจะไม่มีอันนี้ออกมา คุณต้อง parry ให้แม่นให้ตรงอย่างเดียว มันถึงจะออกมา ทีนี้ปราณ อันนี้คือ ขออธิบายนี่เลยนะ คือหลังจากปลดปล่อย ถ้าดาบตัดหิมะสำเร็จนะครับ หรือปลดปล่อย skill โจมตี frost หรือเปลี่ยนดาบ คุณจะสามารถใช้ skill Seeking Spring in Snow ที่ได้รับจากการโจมตีหนัก การกดใช้ skill จะรับการโจมตีหนัก จะกินโมเมนตัมดาบหนึ่งช่อง เพื่อฟันศัตรูอย่างรวดเร็วหนึ่งครั้ง และได้รับความ หน่วงของระยะเวลา skill Seeking แต่เอาก็คือ เปลี่ยนดาบอะ ฟัน skill อันนี้คือเปลี่ยนดาบ อันนี้ชาร์จฟัน ซึ่งถ้าไม่อัพอะไรเลยมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้าคุณอัพ อันนี้คือขั้นแรกจะมี stand ออกมาแบบเดี๋ยว ให้ดูตัวอย่าง stand ออกมาใช่ไหม อันนี้จะเป็น เกี่ยวกับทางโจมตีอ่ะผมไม่มั่นใจเท่าไหร่อ๋อมันจะเพิ่ม กำลังโจมตีภายนอก ตามค่าโลกของเราอ่ะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเพิ่มมาเท่าไหร่นะแต่มันก็แล้วเยอะอยู่อ่ะ ตัวนี้จะเป็น ที่ผมบอก ที่เวลาฟัน จะมีอันนี้ออกมา หรือ นี่เวลาเปลี่ยนดาบก็จะมีออกมาเหมือนกัน ขั้น3นะครับ อย่างน้อยคุณต้องอัพขั้น3ถ้าคุณอยากจะทำ damage รัวๆ ส่วนอันนี้เป็นเพิ่มอันนี้เฉยเพราะ มันไม่มีอะไรมั้ง มันจะเป็นเพิ่ม เหมือนเพิ่ม อะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่มั่นใจ อยู่แถวๆนี้แหละ ก็ขออภัยด้วย มันเปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มก็เลยงงเหมือนกัน ต่อมา skill ม้า เฮ้ยโอ้เฮ้ยเดี๋ยว งั้นรอแป๊บ มันไอ้นี่หาย ที่แปลไว้หาย skill นี้คือเมื่อหยุดในสถานะ เดี๋ยวสัก น่าจะประมาณเลือดเหลือน้อยอ่ะเมื่อสถานะมันแปลว่าสถานะยากลำบากผมก็เลยไม่มั่นใจนะครับ ความเสียหายทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 4% และได้รับเอฟเฟกต์ลดลง 4% สำหรับศัตรูที่รอดชีวิตแต่ละตัว ที่อยู่ในระยะ 5 เมตร จะทำให้เราลดความเสียหาย เกิดเอฟเฟกต์ลดความเสียหาย 1% สูงสุดไม่เกิน 3% นี่นะครับ ระยะ 5 เมตร 1% ศัตรูในระยะ 5 เมตร เพิ่มขึ้น 1% สูงสุด 3ขอไปอันนี้ก่อนนะ อันนี้คือเมื่อโจมตีเบาหรือทักษะดัดแปลง คุณจะได้รับเอฟเฟกต์ เจาะเป็นเวลา 5 วินาที ซึ่งสร้างความเสียหายโดยตรง โดยจะเพิกเฉยต่อความต้านทานภายนอกของเป้าหมาย 2 จุด และเพิ่มความเสียหาย critical 2% สูงสุด 3% ซึ่งวิชานี้ ซึ่งปลานี้เล่นได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงาเก่า ท่าชาร์จเหมือนกัน ทั้งสองอันนะทั้งชาร์จหนักชาร์จเบา พัด skill combo นะครับ skill Q ร่ม สายโจมสายวนลับ อันนี้น่าจะตีธรรมดาครับ combo อะช่วงเปลี่ยนกดแล้วกด โจมตีสมมติตีเบาแล้วก็ตีหนักมั้ง น่าจะเกี่ยวกับ combo แหละแล้วก็ดาบถังนะครับ อันนี้จะเป็น parry กด parry แล้วก็กดสวนไปทันที แต่ผมยังไม่เคยลองกัน ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ้ buff ที่ผมบอกมาแหละ เวลากดชาร์จฟันแล้วมันได้มา ต่อมาอันนี้ขอแป๊บหนึ่ง มันดัน หายเฉยเลย อันนี้จะเป็นจำนวนขั้นสูงสุดของกระบวนท่า10ทิศทักษะชาร์จเผาหัวใจจะเพิ่มขึ้นจาก2เป็น3การชาร์จที่สร้างความเสียหายสูงสุดโดยการกระโดดและฟันในช่วงสถานะผู้วิญญาณผู้พิทักษ์เหล็ก กองทัพโม่เต๋าจะกระโดดฟันในช่วงขั้นที่3ก็จะน่าจะเป็น อันนี้ ของหอก
铮铮英魂
ชาร์จ
破阵，
1 2ก็อันนี้
还雷吼。
พอรู้สึกว่าตอนไม่ใส่อ่ะมันไม่สีแดงนะแต่พอใส่แล้วอ่ะเป็นสีแดงครับ เนี่ยมันจะเป็นสีทองถ้าไม่ใส่อ่ะ เป็นอันนี้แทน เอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยน ทีนี้ เซต อุปกรณ์ ต้องเป็นหน้านี้ครับ เพราะผม พอเนี้ย เคยกดไปแล้ว เนี่ย มันไม่โชว์ไม่ครบ นี่ผมย้ายสายมาเต็มตัวแล้วนะ ขอเป็นอันนี้นะครับ จะได้ให้ดู combo แล้ว อันนี้ คืออันบนจะเป็นโจมตีภายนอกบวก1แล้วอันล่างจะเป็น เมื่อปล่อยพลังโจมตี หรือโจมตีบอส จะได้รับเอฟเฟกต์ภูเขาที่ตัดขาดเป็นเวลา 5 วิ ความเสียหายของที่เกิดกับกิหรือชีพก็คือพลังชีวิตแหละ จะเพิ่มขึ้น 5% และความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีเบา ทักษะดัดแปลงหรือการโจมตีหนัก จะเพิ่มขึ้นอีก 5% ทักษะโจมตีเบาและหนักที่มีผล ล่างก็จะเป็นบอกวิชาที่มีผลนะครับ ก็น่าจะเป็นพวก ของแต่ละสำนักแล้วก็ที่เหมือนอันน่าจะเหมือนอันปลาอัน นั้นอะที่มันมีหลายๆอันอะ ตัวเกาะ เมื่อคุณอยู่ในสถานะยากความเสียหายต่อพลังชีวิตที่คุณจะได้รับลดลง 5% เมื่อถูกโจมตีสถานะยากคุณจะได้รับเอฟเฟกต์เกาะลึกลับ 5 ชั้นซ้อนเป็นเวลา 5 วินาที โอกาสได้รับความเสียหาย critical ลดลง 2% และโอกาสได้รับความเสียหาย critical ลดลง 1% ต้องบอกว่า สำนักใหม่ มันเป็นสีเนี้ยมันขึ้นว่าแทงใช่ไหมมันโจติจะเป็นสีแทงใช่ไหมครับ แต่เวลาคุณ ไปโลกออนไลน์ คุณจะเป็นสาย damage มันเป็น tank damage นะครับ อาชีพเนี้ย ลืมบอกแต่แรก เพราะงั้น มันไม่ใช่แท้งนะ ผมตีไปเป็น damage เลยนะครับ เพราะผมลองไปแล้วตีกับ bot แล้ว damage พอๆกับ bot นะทำของแล้วอะ พอๆกับ bot ที่ว่า damage โหดๆอะ ทีนี้ combo ถ้าเป็นธรรมดาจะเป็น เรียกเปิดปั๊บนี้ก่อน แล้วก็เป็นเปลี่ยนดาบถังแล้วก็ combo ลำไปเรื่อย ปึ๊บชาร์จฟันแล้วก็อันนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นง้าวเหมือนเดิม เดี๋ยวทำให้ combo ให้ดู PVP จะเน้นดาบถัง ปึ๊บแล้วออกมาหมุน แล้วก็ดาบถังรัวๆเลยครับฟันรัวๆมันฟันได้เรื่อยๆอ่ะ เนี่ย โอเคแต่ผมจะเอา combo PVE ก่อนนะเพราะผมสาย PVE มาถึง กด skill ทีปึ่งเป็นดาบถัง มันรำยังไงก็ได้แล้วแต่เรา แต่จริงๆถ้ากด skill T เราจะได้ buff อันนี้มาก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบปุ๊บ ชาร์จ2ที แค่นั้นแหละ combo มีแค่นี้ จริงๆมันควรรำแบบนี้ แล้วก็ค่อยดาบถัง ทีนี้ชุดเซตหาจากไหน มี2ตัวที่ drop บอสสิงโต ซึ่งถ้าใคร ผ่านแล้วผมแนะนำบอสตัวนี้ เดี๋ยวจะบอกสาเหตุทำไม กับอีกตัวเป็นบอสที่เพิ่งมาใหม่เลย บอสตัวนี้เป็นบอสภาพวาด4บอสจะเป็นบอส4ตัวได้แก่ บอสปลา บอสปลา phase 2บอสพี่หญิง phase 1บอสน้ำแข็ง phase 2แล้วก็หนู phase 2เอ้ยหนู phase 1พูดผิดหนู phase 1หนู phase 1จะเป็นทั้งหมด4ยก ก็คือมี4หลอด แล้ว damage ทุกตัวแรงด้วยครับเพราะงั้นผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ มัน ทีนี้กลับมาที่บอสสิงโต ดอกเหมือนกัน และระไวกว่าด้วย2 phase ไม่พอแล้วก็ เข้าไปตีแป๊บเดียวตายแล้วอะ ผมไปตีให้ดูเลยอะ ผม ถ้าเป็นบอสเสือ ผมไม่เคยตายนะ หลังจากชนะแล้วอะ โอ้นันติดนี่ เนี่ย แค่นี้ตายแล้ว โคตรง่าย อาจจะมีช้าตรงนี้กับตอนจบฉาก จบแล้ว ยืนรอได้ละ เร็ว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 โดดเร็วโดดเร็ว แต่ถ้าใครไม่ผ่านก็ต้องคงต้องไปบอสสี่ตัวนั้นอะ บอสที่ผมบอกอะ ปึ๊บ ชนะแล้วแค่เนี้ย เสียงอะไรวะนะรัวๆทีนี้ถ้าเป็นบอสสี่ตัวจะเป็นยังไง ผมบอกเลยสภาพก็คือแบบทุลักทุเลมาก แต่คลิปปบอสผมทำไว้แล้วนะครับใครจะไปดูก็ได้ อาจจะตายโชว์ด้วยว่าเผลอ
独与墨，何为所求？
โอ้โหมาถึงก็เจอเจ๊หญิงเลย บอสโหดด้วย โอ้ย36,000โอ้ย นี่ขนาดบอสตัวแรกนะ
天下从善
โอ้ตัวนี้อีก
从恶。
มาถึงก็ยากสองตัวต่อกันเลย เร็ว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  เฮ้ยเกือบโดน โอ้ สวยละ
诸位赫赫，不照群星。
เอื้อ ดูสภาพไป ถ้าเทียบกับสิงโตไหนง่ายกว่ากัน4 เฟส4 เฟสกับ2 เฟส แถม damage บางทีแทบเผลอๆไม่โดนด้วยสิงโตอะ ออกก่อนเลย เพราะงั้นถ้าใครจะฟาร์มผมขอแนะนำสิงโตแหละ ง่ายสุดละ ไม่เสียเวลาด้วย ทีนี้น่าจะหมดแล้วนะ ไม่น่าค้างเลยเดี๋ยวจะมีคลิป สร้างตระกูลนะครับ ซึ่งเป็นคลิปอันนี้ จะเป็นการฟื้นของบ้านเกิดเรา ผมไปนั่งดูเขามาละ วิธีทำอ่ะ โอเคครับหมายถึงว่า เฟสไหนนะ แต่ยังไม่ทราบภายใน เพราะงั้นอาจจะมาลุยด้วยกันนะครับ โอเคครับ ส่วนนี้เดี๋ยวขอลาก่อนนะครับ เจอกันครับ